สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผมนะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพี่หนูนานะครับ ว่าทำอะไรอยู่นะฮะ
ไปตองหุบไปตองนี่เด้เนี่ยมันหลุดไงเฮ็ดไวกว่า เกาะมาเลยได้สามเม็ดได้บ่ถ้าบ่ได้ก็เอาดังล้านข้ามไปภาคนั้น
ได้ยังกินเนาะครับ
โอ้ตำหุ่ง
โอ้แม่ครัวตำบักหุ่งถ่าแล้ว <laughs> โอ้ได้ตำบักหุ่งอ๋อครับผมบ่พากันเห็นหลังคาจบดีเนาะไม้ก็หลายอยู่ <laughs> พอได้ห่มเงาเซาเมื่อยนะ
หัวหน้าเพิ่นย่านลูกน้องเศร้าเมื่อย
บ่อันไม้ไผ่นะครับ ผมอันตัดมาแล้วบ่ได้ใช้ถ้าจะเฮ็ดหลังคาก็เอาไปเฮ็ดเลยนะครับ <laughs> ผมอันฮื้อออกจากหัวตอนแรกเฮ็ดหัวให้เพิ่นสูงโพด <laughs> ก็เลยตัดออกเหลืออยู่ห้าวเดียวนะครับ เผื่อช่างเพิ่นจะเฮ็ดหลังคาให้ลูกน้องได้เซาเมื่อยนะครับ ก็ถ้าทำก็ผ้าใบก็ได้นะครับ แป๊บเดียวนะฮะ
อย่าไล่เชือกไปที่ละ
นี่ขึ้นโครงเหล็กยาวเหล็กที่สองแล้วสวยเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ขึ้นโครงหลังคานะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของเหล็กเนาะวัสดุนะครับ แล้วก็รถทีมงานช่างเพื่อนนะครับ แล้วก็เหล็กอุปอุปกรณ์ที่จะมาทำหลังคานะฮะแล้วก็น่าจะเป็นส่วนของห้องน้ำนะท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อใหญ่ อันนี้บริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้า โอ้ สวยสวย ไปดูพี่หนูนาก่อนนะฮะ พี่หนูนาทำอะไรอยู่นะ อ้าว แต้มอยู่นี่นี่เอง น้องแต้มนอนอยู่นี่นะ อ้าวหนุน สวัสดีค่ะ โอ้ <laughs> ดีใจดีใจดีใจ โอ้ ดีใจ ดีใจดีใจ จ้าจ้าโอ้ ขนสวยจัง ขนสวยจังค่ะ เอ้ <laughs> คนสวยจัง ทำ ทำอะไรอยู่ สวัสดีค่ะ แม่แต้ม อืม หวาน หวานหาว <laughs> มีการหาวโชว์นะ หาวโชว์ โอ้ ว้าว ต้นไม้เยอะจัง อืม โป๊ยเซียนเนาะ มีโป๊ยเซียนด้วยนะครับ นี่ อ้าว อาหารหมดแล้วเหรอ มีแต่น้ำ โอ้ย น้ำก็ตากแดดเนาะ อืม กิน อยากกินน้ำเย็นๆ <laughs> น้องหนุนนะ น้องหนุน นี่ อันนี้ก็สวนที่แอดอดิศรทำไว้ให้พี่หนูนาเนาะ ก็พอดีสวยนะครับ ระดับหัวเข่านะครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับ นี่เราดูบรรยากาศก่อนพักเที่ยงนะฮะ เราก็ดูหลายๆมุมนะฮะ นี่พี่ๆคนงานเขาก็ขึ้นเหล็กน่าจะเป็นอีกท่อนหนึ่งก่อนพักเที่ยงนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ก่อนพักเที่ยง ก็ทีมงานบางส่วนก็เตรียมกับข้าวรอนะครับ อ่า เตรียมตำส้มตำรอฝั่งนู้นก็จะก่อกองไฟเพื่อที่จะประกอบอาหารนะครับ ฝ่ายที่ทำงานก็ทำไป ฝ่ายที่ทำกับข้าวก็ไปทำรอนะครับ เวลาพักเที่ยงเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้พักผ่อนนะครับ ได้กินอาหาร เติมพลังงานพักเหนื่อยกันนะครับ แอดก็บอกพี่ๆหัวหน้าช่างเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะทำหลังคาให้กับพี่คนงานก็ไม้ไผ่ที่แอดเอาออกจากสวนนะครับ ให้เพื่อนเอามาทำให้กับลูกน้องได้นะครับ เป็นไม้ไผ่ที่เอามาจากบ้านลุงศรีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าเราก็ตัดออกไปแล้วก็เอาไปไว้ดูนู่นนะฮะ ริมรั้วพี่หนูนานะครับ เผื่อเพื่อนเอาไปทำหลังคาก็ทำเสาสี่ต้นก็ใส่ผ้าใบก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับอืมอ่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวแอดไปเตรียมกินข้าวเหมือนกันนะครับ